แมน
โอ้ยยังสีดังดอกค่ะไม่ยาก
เป็นคนดัง
เบื้องหลังคนดังเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้แม่ออฟเป็นคนดังแล้วเราจะดังไฟ
คนดังกกอกไม่ยากดอก
<laughs> สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ
ค่อยจะดังให้
ค่ะ ขอแต่มีกับไฟบอกกับไฟไม่ออฟไว้ไหนแล้วของค่อย
กับไฟก็อยู่นู่นแล้ว
บอก นี่ก็จะน้องตุ๊กกี้นะคะ ก็จะเตรียมทำ
เตรียมเครื่องก่อนนะคะ
เตรียมเครื่องทำก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
เตรียมเครื่องส่วนเราเป็นลูกมือในวันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวมีอะไร
ส่วนเราเป็น
ตอนนี้
ให้ช่วยก็ช่วย
ลูกมือ
ต้องการคนดัง
แล้วก็คนชิม
คนดังไม่ยากค่ะเดี๋ยวดัง
มาดังตอนนี้เลยเหรอ
ดังเลยค่ะ
ให้เลย
ดังเลยจะต้มน้ำเลย
ดังเลย มา
เออ
ไม่ยาก
ถ้าจะดังก็เดี๋ยวเรา
มีกับไฟไหม
ค่อยเฮิร์นทิมไว้กลางเฮิร์นนะ
หืม
ค่อยเฮิร์นทิมไว้จะกลางเฮิร์น
อืม
คนจำนวนก็ได้อะไรชวนมันเหินสิ
อืม
อ่ะใครอยากเป็นคนดัง อ่ะดังเลย ดังให้สมใจ พูน ปุปลุปุปะมาเลย
เดี๋ยวค่อยดังก็ได้เดี๋ยวให้สาปานไปเอาหม้อเดี๋ยวต้องหม้อขอล้างกันเดี๋ยวเนาะ
คิดตก นี่นะคะ ก็มีลูกมือมาช่วยนะคะสาวปานแม่ออฟนะคะ
อยู่บ้าน
แล้วก็แม่แม่พีนะคะ
ใช่ไฟของเขามีไร
ไม่เอาเท่านี้ใช่ไหมอันนี้
นี่ค่ะ
ไม่ได้หดขา
เอาเท่านี้นะอ๋อเท่ากันโอเคค่ะ
เราจะเห็นลูก
สวัสดีค่ะหรือยัง
มินรออยู่ตรงนี้
สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะหรือยัง
ไม่หมดเลยไม่ได้ซื้อเลย
เมื่อคืนใครกินเค้ก ใครเป่าเค้กมินเป่าเค้กไหมคะ
มินก็จะมาช่วยนะคะ เดี๋ยวสาวปานก็จะไปล้างถ้วยนะคะ
เวลาผ่านไปแป๊บเดียว
นี่นะคะเราก็เตรียมเครื่อง อันนี้หัวขิงบ่
ค่ะค่ะ
หัวข่าเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเหลืองมากเลย คนดังแห่งประเทศ แห่งโซเชียลนะคะ
เสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้วคนดังกะ
ทาแป้งด้วย นั่นแหละ
แล้วล่ะเด้อ
ต้มน้ำเลยแม่ จัดเลย
นี่เครื่องเทศ
ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรทดลองนะคะ
นะคะอันนี้ น้ำซุปเรานะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงที่เตรียมไว้มีเห็ดหอม มีข่าแก่นะคะ มีหัวไชเท้า แล้วก็มีกระดูกซี่โครงหมูนะคะ ก็จะมีคนแอบดูสูตรนะคะนี่รออยู่
<laughs>
นะคะเริ่มกันเลย
สูตรทดลอง น้องตุ๊กกี้ก็จะคั่วเครื่องก่อนนะคะ คนสวยๆนะคะ คั่วเครื่อง เครื่องจะมีอะไรบ้างนะคะที่จะมาคั่ว ไฟแรงเกินไปหรือเปล่าพี่
ค่ะหม้อไหม้แล้ว
ดำแล้วนะ เครื่องมันดำแล้ว <laughs> จะได้หอมๆอ่ะ
ได้หอมๆ คั่วแป๊บเดียว
โอเคลวนหรือคั่วนะคะ
ให้ได้กลิ่นหอมเฉยๆค่ะ
หอมเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ลงไปก็หอมเลย
ถ้าไม่คั่วก็จะไม่หอม
เครื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะเนี่ย
เอ๊ ไม่ซีเรียสค่ะอันนี้
จ้ะหอมมากเลย
นี่พอแล้ว
พอแล้ว พ่อเปาก็มาเป็นลูกมืออดีตพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เกลือที่นี่นะคะตรงนี้ ไม่มีเกลือแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรค้นหานะคะ
ไม่ใช่สูตรตายตัวบ่
ไม่ค่ะ
สูตรค้นหา
ไปก่อนเด้อไปแช่ถังก่อน
มันร้อน
มันตาย
มันร้อน
น้ำมันมีกี่ถังนะ
น้ำมีหมดแล้วบ่
นั่นแหละ
แช่ก่อนนะพี่เขาแช่น้ำก็ค่อยแช่โทรศัพท์
อันน้ำถังนี่
ก็เอาใส่แต่ช่องนี้ช่องเดียวค่ะ ช่องนี้ไม่ต้องใส่จะทำแค่ช่องนี้
ไฟไม่ไหม้บ่
นั่นแหละต้องใส่สักหน่อย
ไม่ ฝั่งนี้ก็พอแล้วไงความหมายคือไม่ต้องใส่เยอะ
อ๋อ
เออนั่นแหละ
จ้ะ
ใส่ฝั่งนี้เยอะอย่างเดียว
นั่นแหละหาน้ำก่อน
เอาอีกถังหนึ่ง
นะ มีชิเลอร์
ค่ะ
จ้ะ
ไปซุกทุนแล้วหูพวกกลางมันทำไมพี่
จะแล้ว
น้ำ
ได้อยู่ เขาก็ไม่ได้บุญ
เขาเพิ่มเขามาส่งเลยจ้ะ ถามเขาคืนนี้
คนแรกเห็นอะไรได้ก็มอง ที่เขาอุ้ม เออเขาคิดว่าได้แต่จากที่นี่มันเขาก็ไม่ได้เหลือเบิ้งว่ามันได้
เรียบร้อยค่ะ
เออคิดว่าได้อยู่ เดี๋ยวจะได้ชิมนะคะ
ดูเขามากกว่าไม่เขา ลำแล้ว ทำนี้จ้ะ
ฝีมือก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
คือคนหามันเลยครบมือ
สูตรอ๋อสูตรค้นหาบอก
เออแล้วให้ได้เขาฟังเทพร้อมเทอะไรพวกหมด
อ๋อ โอ้ยรับรอง
เก็บเทมือแล้ว
ขาแก่นะ ขาแก่ด้วย กระดูกหมู
เราเจอข้าวเราได้อยู่แล้ว เนี่ยเชื่อเรามีพ่อแล้ว ถ่ายรถอะไรนะกูไปถ่ายไปกี่ขาย
วันนี้พิเศษผักว่ะ <laughs> บอกว่าไม่เอาผักว่ะ
เราก็กินข้าวเหนียวเนาะ
เคยกินแต่สมัยอยู่กรุงเทพอะไรก๋วยเตี๋ยวเรือ มันอร่อยนะผักบุ้งแก้วนะหั่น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 
แพงนะเขาขายในตลาดนะแพงนะ
มันจะกรอบเวลา
ใช่ กินกับก๋วยเตี๋ยว เรือ
ตอนนี้ก็น่าจะได้มุงแล้วทุกคน
มีพริกอันนี้ด้วย
เออพี่ก็ไว้กินกับ เอาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวบอลที่ขวด
อ่ะลุงก็ทำงานอ่ะจ้ะ นี่พริกเผา
พริกเผา
คั่วเลยจะได้เร็ว
พริกขั่วพริกเผา
อืม
อืม
บ้านเราพริกจี่ว่ะ
อืมพริกจี่
แต่สมัยนี้เขาคั่วเอาถ้าลูกค้าเยอะ
แมนมันเร็ว แต่ถ้าเราปิ้งเอามันก็ไว
น้ำพริกกากหมู
ปิ้งเอามันก็อันนั้นอยู่แต่มันช้า
ต้องคลุกข้าวสวย
เอาชิมไม่แซ่บเลยเฮ้ย
ใช่
ไอ้จิ้มข้าวเหนียวก็ได้
นี่นะคะ
จิ้มกับไข่ต้ม
สินค้าตัวใหม่ของน้องจิโก้นะคะ
อะไร โอ้
น้ำพริกกากหมูแซ่บ
นี่
น้ำพริกกากหมู
หล่อๆสวยๆนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะลองชิมแม่ออฟชิม
อืม
ชิมได้กินกับข้าว
อ่ะลองชิมเลย
กินกับข้าว
ด้วยนี่ว่าแล้วค่ะ
อืม
ที่โอ้จะกิน
เอาข้าวเหนียวมาลง
ข้าวสวยร้อนๆกับไข่ต้มอร่อยมาก
กับข้าวเลย เลย นี่น้ำมาละดีนี่
อืมอืม
ไม่ได้ไปเอามา น้ำ
เผ็ด
เอาให้บ้าน
ลำแต๊ะ
ลำเต๊ะๆบ่
ลำเต้
มาแล้วป้าสวัสดีค่ะ มาเลยผู้ช่วย
ก็ไทยบ้าน น้ำเอาใช้ได้น้ำไปเอามาเนี่ยหนึ่งกระถัง เขาจะแบกมาจากไหนเมื่อวานนี้แพ็คไอ้นี่ไอ้อ้อ ตั้งหม้อให้ แล้วเขาเทใส่แล้วหนึ่งอันแต่ยังไม่ครบมันไม่พอ นะ
โอ้ยพูดอยู่คนเดียว สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะ
เพราะว่าที่เราอยู่ที่หมุน